สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีจ้ามาพบกับฝนในช่อง by ฝนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูจะมาอัปเดตกุหลาบที่ติดตาไปเนาะคลิปก่อนๆนะคะคลิปข้างหลังเนาะใคร ใครอยากรู้ว่าเอ่อติดตาติดไหมนะคะแล้วจะเหลือกี่ตาเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูพาไปอัปเดตนะคะว่าเป็นยังไงบ้างผ่านมาหลายเดือนแล้วเนาะเป็นเดือนแล้วมั้ง <laughs> ที่ไม่ได้อัดคลิปอ่ะเดี๋ยวจะพามาอัปเดตแล้วก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงกันโอเคไปกันเลยจ้านะติดตากุหลาบที่บ้านเราก็จะแบบใจเย็นหน่อยเนาะก็จะเป็นต้นนี้นะคะต้นนี้นะเดี๋ยวมาดูกันเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าฝนตกแล้วก็รกหน่อยเนาะ <laughs> กุหลาบก็ไม่ค่อยเป็นใจที่จะสวยเห็นไหมกิ่งปะล้อมปะแลมอะไรก็ไม่รู้รู้สึกว่าช่วงนี้แบบอารมณ์แบบอารมณ์อารมณ์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนาะอ่ะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูอันนี้ก็เป็นกุหลาบที่เปลี่ยนกระถางใหม่เนาะแล้วก็แบบกิ่งมันเหี่ยวอะมันเหมือนมีความเหี่ยวเหี่ยวจากเอ่อ dry back ด้วยแหละที่เราไม่ค่อยได้ดูแลนะก็เลยตัดรากรื้อรากก็เลยเอาแช่น้ำก็เลยมาใส่กระถางอย่างนี้ไม่รู้จะฟื้นไม่ฟื้นก็ต้องรอกระดูกันอีกทีไม่รู้ว่าจะ dry back ตายทั้งต้นหรือเปล่าอันนี้เป็น Quicksilver นะเป็นดอกไม้ที่ออกดอกเก่งแต่ตอนนี้นะไม่ได้ดูแลก็เลยไปนะคะอ่ะเดี๋ยวนี่คือต้นที่ติดตาไว้เดี๋ยวขอหามุมหน่อยหามุมที่จะถ่ายให้ทุกคนดูหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะหมุนก็จะหัวจะปวดหน่อยนะโอ้กล้องก็สั่นโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะอุ้ยย้อนแสงหรือเปล่าอ่ะโอเคพอดีได้พอได้อยู่พอได้อยู่โอ้ยโอ้ยอันนี้คือไม่ใช่กุหลาบของเรานะอันนี้คือกิ่งป่านะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะตัดออกก็จะมีอยู่สองตอเนาะที่ถ่ายให้ดูอีกตอหนึ่งก็จะเป็นตอสั้นๆก็ติดนะแต่ไม่แทงยอดแต่รู้สึกว่าโทรศัพท์ไม่ไม่โฟกัสนะโอเคนะจ๊ะนี่นะย้อนแสงจังเลย <laughs> เดี๋ยวขอหามุมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคได้ไหมได้ไหมขอไม่ตัดนะขอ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 ทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาชมเนาะหรือเพื่อนๆนะขอขออนุญาตไม่ตัดคลิปนะโอเคประมาณนี้ได้มันไม่ได้แหละแต่ก็อยากให้มันได้ <laughs> นะก็ว่าจะมาอัปเดตคลิปก่อนจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูก็ไม่ได้มาอัปเดตก็เป็นเดือนเนาะก็ไม่อยากจะแบบว่าให้ทุกคนรอว่าเอ๊ะที่ดูไปครั้งก่อนหน้านั้นเป็นยังไงบ้างนะติดไว้สี่ห้าตาโอเคไหมอย่างเงี้ยอ่าโอเคมุมนี้นะคะนี่นะก็ไม่เห็นอยู่ดี หมุนหน่อยนะ นะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ได้ไหมทุกคน โอเคไหม โอเคไหมจ๊ะ น่าจะโอเคนะคะ ตาเนี่ยที่ติดไปอ่ะมันเยอะแล้ว อันนี้มันเป็นไม่ใช่ตาที่ติดนะ แต่ก็จะตัดออกนะคะ กรรไกรก็โอเคอนาถาเลยนะคะ ก็จะตัดออกเพราะว่าเป็นกุกกอกกิ่งป่านะ อันนี้คือหนึ่งตานะ <laughs> อันนี้อันเดี๋ยวนะ อันนี้คือหนึ่งตานะ อันนี้ตาที่สอง เดี๋ยว เนี่ยเห็นไหมคะ ตาที่สองนะ ตาที่สอง แล้วก็ตาที่สาม ตาที่สี่ มีทั้งหมด ทั้งหมดตรงนี้ก็ติดสี่ตานะ แต่ คือว่า ติดแต่ไม่ยอมแตก เขาเรียกว่าอะไรอะ มีอยู่สี่ตา สี่ สอง สองพันหรือสามพันเท่าที่จำได้เนี่ย อ๋อ ก็จะมี English Perfume แล้วก็ Poseidon อยู่ในต้นเนี้ยนะ English Perfume แล้วก็ Poseidon นะ ก็จะมีอยู่ อยู่ English อ๋อ มีอยู่สองพัน แต่สี่ตานะคะ น่าจะพันละสองตาเนาะ เนี่ยนะคะ มันก็ไม่ยอมแตก แตกยอดออกมาเนาะ เห็นไหม แต่กิ่งเล็กมาก ไม่รู้จะรับแบบสารอาหารได้ไหม แต่ก็กลับติดเฉยเลย ไอ้กิ่งใหญ่ๆที่เราติดกับไม่ติดนะคะ หนึ่ง สอง นะ เนี่ย หนึ่ง อันเนี้ย สอง สาม สี่ นะ สี่นะคะ ต่อข้างบนเนี้ยจะตัดออกนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือแบบ เป็นกิ่งป่า มันอาจจะเป็นเพราะว่ากิ่งนี้หรือเปล่า แล้วมันไม่ยอมเอามาเลี้ยงตา แล้วก็ไม่ยอมแตก เขาเรียกว่าแตกกิ่งตาเนาะ ใช่หรือเปล่านะ ถ้าจำศัพท์ถูกนะคะ นี่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอปรับนะคะ ฝนก็จะมาทำการลองตัดดู ตัดออก นะคะ ขออภัยใน ในเรื่องการโฟกัสกล้องหน่อยนะ ก็จะเวียนเวียนหัวหน่อยนะ <laughs> นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะตัดออกนะคะ ตัดออกเสร็จปุ๊บ แล้วก็ จะเป็นยังไงนะคะ แต่ตอนที่เปิดตานั่น ตอนที่เปิดตานั่นก็ติดครบทุกตานะ ต้นเนี้ยนะ ติดครบทุกตาเนาะ เปิดตาเสร็จแล้วก็มาลุ้นว่าตาที่เปิดมันจะติดหรือมันจะเน่า สรุปว่าติดทุกตานะคะ เปิดตาเสร็จแล้วติดทุกตาเนาะ ใครดูคลิปเก่าๆตอนเปิดตาก็ไปดูได้นะคะ ย้อนหลังมีคลิปอยู่ เป็นคลิปแบบสั้นๆง่ายๆ กระทัดรัดเนาะ แต่ตอนติดตาไม่ได้ติดให้ดูนะ อ่ะ ฝนก็จะนะคะ อ่ะ ฝนก็จะตัดตรงนี้ออกเลยเนาะ ขอตัดตรงนี้ก็แล้วกัน เอาเป็นตรงนี้ดีกว่าเนาะ เนี่ยตัดเฉียงๆหน่อย ตัดออกแล้วนะทุกคนจะตัดแล้วนะ เห็นไหม เห็นไหม เออยะ อ่ะ เนี่ยจะตัดแล้วนะ มืดหน่อยนะคะ มืดหน่อยนะ วันนี้ฝนฟ้าอากาศไม่ค่อยเป็นใจนะ เห็นไหม ตัดละ ตัดแล้วทุกคนจะทาปูนแดงก็ได้นะคะ ปูนแดงก็ฝนไม่ทาอะไรนะ <laughs> เอาแบบง่ายๆนะคะ เอา เอาแบบที่เราถนัดเนาะ เอาแบบที่เราถนัด เสร็จแล้วค่ะ มาอัปเดตแล้วนะว่าติดทุกตา เดี๋ยวจะให้ดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เราก็ติดนะ นี่คือกิ่งป่านะจ๊ะ กิ่งป่าเราก็เด็ดออกนะ เดี๋ยวเอามีดหั่นออกอีกหน่อย ที่จริงอ่ะ เราติดประมาณหนึ่งสอง นะ ฝั่งนี้หนึ่ง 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 ก็เป็นสี่เนาะ ตอนแรกเปิดตา เปิดติดสามตา เปิดติดสามตานะ จากสี่ตาเปิดติดมาสามตานะ ที่ตาเขียวๆนะคะ พอเปิดได้ไปอีกสักระยะหนึ่ง ตา ตาตัวนี้ก็กลับเหี่ยว เอ้ย ตาตัวนี้กลับเหี่ยวนะคะ ตาตัวนี้กลับเหี่ยวเนาะ แต่อีกสองตาข้างบนนี้ติด เอ้ย แต่อีกสองตาข้างบนนี้ติดนะคะ เนี่ย นี่ติดนะ พร้อมจะ พร้อมจะ เอ่อ พร้อมจะแตกเห็นไหม พร้อมจะแตกนะคะ พร้อมจะแตก มันเป็นพันธุ์ อันนี้ช็อกโกแลตบับเบิ้ลกับ ช็อกโกแลตบับเบิ้ลกับคอมเฟ เอ่อ คอนเฟลกนะ คอนเฟลกนะคะ มันอาจจะออกกล้องบ้าง เอียงมาบ้างนะคะ ก็อย่าถือสาฝนเลยเนาะ นานๆจะทำคลิป <laughs> ทีนะคะ ก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ ก็คือติดนะ ไอ้ตัวนี้คือกิ่งป่านะ เดี๋ยวตัดออก ตัดออกนะ แต่ที่สำคัญถ้ากุหลาบอ่ะ มันติดแล้วอ่ะ กิ่งที่เป็นอ่ะ กิ่งป่าที่มันยาวอยู่ข้างบนน่ะ ให้รีบตัดออกนะ ไม่งั้นเขาจะไม่แทง แทง แทงตาแบบนี้ออกมาเห็นไหม แทงปูดตาแบบนี้ออกมาเนี่ย นะ นะคะ มันจะเอาสารอาหารไปเลี้ยงยอด ไอ้กิ่งป่าที่เป็นยอดข้างบนหมด เหมือนตัวเนี้ยที่ไม่ได้ตัดเห็นไหม มันติดแต่ ติดแต่ไม่แบบเป็นปูดตาออกมา เดี๋ยวเราก็จะมาดูอีกทีว่า ไอ้สี่ ไอ้สี่ตาแบบเนี้ย ถ้ามันเกิดในต้นเดียวมันจะเป็นยังไง แต่ก็ขอ ขอให้แบบ มันรับน้ำหนักได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะทุกคน โอเคจ้ะ เดี๋ยววิดีโอนี้ก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ ช่วงนี้ในสวนนะนะ ไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวขอปลดกล้องก่อน ขอกล้องออกจาก นี่หน่อย อ่ะ นี่ก็ นี่นะคะ อ่ะ นี่ขอหมุนนะคะ ติดนะ เห็นไหม เห็นไหม โอ้ มุมนี้ดีนะ หรือเปล่า แบตเตอรี่ต่ำแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะ นะคะ โอเค ช่วงนี้ก็ไม่ ไม่ค่อยได้ดูแลกุหลาบนะ โอเค เดี๋ยวมันไม่ค่อยโฟกัสนะ อ่ะ เห็นไหมคะ ป่ากุหลาบของเราแบบ ลุ่มๆดอนๆนะ ส่วนมากก็จะเป็นฤาษีนะ อันนี้เป็นชบาเมเปิลนะคะ ก็เลยไม่อยากจะอวดนะตอนนี้ เดี๋ยวขอ ขอแบบ ขอแบบให้กุหลาบสวย หรือว่าเราบำรุงดีก่อนนะ ส่วนมากจะเป็นฤาษีนะคะ เป็นฤาษีนะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปชม ชมฤาษีก่อน ที่แอบเพาะเมล็ดไว้ อาจจะมีหลายคนที่เป็นสาวกกุหลาบเนาะ สาวกกุหลาบก็อดใจไว้ก่อนนะคะ ใครที่เป็นสาวกฤาษีนะ เราก็มีฤาษีหลากหลายสายพันธุ์นะตอนนี้ แต่ก็ เอาคิดว่าก็คือ ตาย ตายเยอะนะ ไม่ใช่ ก็คือตึ๊ด เอาแบบตืดๆ <chuckles> เยอะมากนะคะ ก็คือกลับดาวไปเยอะมากนะคะ นี่ก็เป็นฤาษีของเรานะ เห็นไหม สีนี้นะ นี่สวยเนาะ สวยนะคะ เพิ่มสีสันให้ได้เลยนะ เอาแบบไปจัดแบบสวยๆ เป็นพุ่มเป็นพุ่มนี่ก็สวยแบบ น่ารักมากมายนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปกับฤาษีผสมที่จริงมีเยอะมากกว่านี้นะ แต่คือแบบเขากลับดาวไปหมดนะคะ ก็ขอตัวลา เพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่เข้าใจในคลิปนี้ก็กลับไปดูคลิปก่อนก่อนนะ อ่า นะคะ กลับไปดูคลิปก่อนก่อนนะ โอเคจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย